มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพชรบูรณ์อ่วม น้ำไหลทะลักท่วม ห้า อำเภอ บ้านเรือนกว่า แปดพัน หลัง จมน้ำบาดาล หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอตอนบน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเฉพาะอำเภอน้ำหนาว อำเภอหล่มเก่า แล้วก็อำเภอหล่มสัก ส่งผลให้น้ำป่าไหลลงสู่แม่น้ำป่าสัก และไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน อำเภอหล่มสัก แล้วก็อำเภอหล่มเก่า รวมทั้งพายุน้องฟ้าที่ยังทำให้ฝนตกแล้วก็เกิดน้ำท่วมอีกหลายอำเภอ เบื้องต้นจากการสำรวจความเสียหายพบว่ามีบ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบ ห้า อำเภอ ยี่สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้าน หนึ่ง เทศบาล เมือง และเอาหนึ่งชุมชน บ้านเรือน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด หลังคาเรือน โรงเรียน สิบแปด แห่ง ถนน แปด สาย สะพาน หนึ่ง แห่ง ได้แก่ อำเภอหล่มเก่า แปด ตำบล ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังคาเรือน โรงเรียน หนึ่ง แห่ง ถนน หนึ่ง สาย ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ยังคงมีสถานการณ์เป็นบางพื้นที่ อำเภอหล่มเก่า แปด ตำบล ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังคาเรือน อำเภอหล่มสัก ห้า ตำบลนะคะ ห้าสิบ หมู่บ้าน หนึ่ง เทศบาลเมือง สิบเอ็ด ชุมชน เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หลังคาเรือน โรงเรียน สิบเจ็ด แห่ง ถนน หนึ่ง สาย ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต สถานการณ์ระดับวิกฤตหลายพื้นที่เช่น เขตเทศบาลเมืองหล่มสัก เทศบาลตำบลตาลเดี่ยวเป็นต้น อำเภอหนองไผ่ หก ตำบล ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หลังคาเรือน พื้นที่เกษตร สามร้อยสิบสอง ไร่ ถนนสี่สาย ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ มี สอง ตำบล หก หมู่บ้าน อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย ถนนหนึ่งสาย ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เริ่มมีสถานการณ์และการเฝ้าระวัง อำเภอน้ำหนาว สอง ตำบล แปด หมู่บ้าน อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย ถนนหนึ่งสาย สะพานหนึ่งแห่ง ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ